สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว <laughs> พ่อมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่น้องหลายคนแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาถามว่า กบในมาในหลายเฮ็ดหยังกิน คลิปนี้
คลิปนี้
ปนครับพี่น้อง
ปน
ปนเทิงกุ้งเทิงกบเทิงเขียดปนเทิงกุ้งเทิงกบเทิงเขียดเอาคือมีอีปู
อันนี้ยายปวงแล้วปน ปนปู
โอ้อันนี้ของยายปวง
แม่ยายปวงแล้วปนปู
อืมอัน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 ตำเปิ้งเปิ้งเปิ้งนี่นี่ปนหยังกัน
ปนกบ
ปนกบใส่ปนปูไม่ยายปวงเดี๋ยวไป
ปนปูแล้วแล้ว
ใส่ เอามาดูซะดิ อืมปนปูยายปวงพี่น้องอุ๊ยป้า
ว่าเป็นแจวดิพี่น้อง ว่าเป็นแจว
โอ้แสดงว่ามื้อนี้แม่ยายปวงสิมากินข้าวนำแม่นบ่โอ้
แม่
มื้อนี้แม่ยายปวงสิมากินข้าวนำ
ขออนุญาตบัตรคำไม่ยายปวงออกคลิปนั้นไม่เด้อมือนี่เด้อ
โอ้แม่ยายปวง มา
ปวงตีนเปิม
ติบ่เบิ่นเปิ้ม
หรือว่าตีนตีนแตกบุ คอยว่าตีนแตกแล้วตอนนี้ ว่าเขาฤดูหนาวแล้ว
สวัสดีครับทั้งสองตาได้ยาย
สวัสดีค่ะ
นะครับพี่น้องครับตาเอามัดผมไปกันบาดนี้บู๊ยเท่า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  เท่ามาเบิ่งเท่า
หนัง
โอ้ยความรักของเพื่อนเนาะ
มัดผมไปกัน
ความรักของผู้เฒ่า
โมเมนเด้มือบ่ว่างผู้อยู่ทั้งลุม
โอ้
แต่ว่าก็ฮักคือเก่าหั่นล่ะ
ยายเห็ดหัวหมูแต่หมู่บ้านนี่
ให้เห็นหัวหมู แม่นเมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นล่ะ
โอ้ยมันบ่ออกคลิปก็เป็นทั้งที่ตะไดพี่น้อง
อืม
ความหักของผู้เฒ่า
กะกะ
ครับครับ
กะแทะออกนี่
ยายว่าสิเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเกี่ยวข้าวว่าซั่น
แม
หาเทื่อมี
่น
เอาเฮาก็กินน้ำ
หาเทื่อมีผู้มาเกี่ยวข้าวแม่น
กินเฮาน้ำนั่นน่ะเพิ่นจะจะพี่น้องเฮาสิเกี่ยวข้าว
โอ้ยายได้สิเกี่ยวข้าวอิหยัง
อัน <laughs> เว้าซักก็เว้าเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดที่อยากสมทบทุน
หือ
เกี่ยวข้าวซะ
<laughs>
แต่พอว่าพี่เล็กแล้วสมทบมาแล้วว่านี่
เอ้แน่ๆ แม่นนะครับ
พันหนึ่ง
โอ้
นี่เดี๋ยว
ย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับนะครับ คลิปนี้พาไปน้องกินข้าวกับป่นกบพ่อญี่ปุ่นไปไส
เขาอยู่นี่ด้วยล่ะไปใส่ล่ะ
โอ้เราว่าเราไปรถบัสว่าซั่นไปเอิ้นอันอาจารย์บิ๊กมาว่าซั่นมื้อนี้มื้อนี้ยายปวง
อืม ไปไปไป
แล้วแล้วแล้วไปหับลูกน้อง
มากินข้าวนำครับพี่น้อง มื้อนี้ยายปวงมากินข้าวด้วยขอบคุณครับมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ
ได้หมูได้เขียดน้อย
ได้เขียดโอหมกเขียดป่นอีปู
ครับ โปนิปู
อืมแม่ยายพ่อก็สิป่นกบนะครับ
แม่ก็สิเฮ็ดหมู
แม่ใหญ่ก็สิเฮ็ดหมูโอ้พ่อใหญ่ก็สิเลี้ยงงัว
อืม
มันเกี่ยวกันบ่ <laughs> อ่ะขอบคุณนะพี่น้องเฮากินข้าวนำกันคลิปนี้นะครับแต่แม่ยายพ่อปนปนปนกบแล้วก่อนนะครับ
เอาอันนั้นมาใส่น้ำได้บ่
อะไร
อันอันคิงใบคิงไหม
ได้
มีผู้มักบ่
กินกินก็ปนบ่แล้วเขากินกลับเอาผู้บ่มักก็มีแม่น
มีผู้ ที่ ที่ย่านผู้มักแต่ว่าสำหรับ
ฮู้จัก
สีหอมก็มี
ข่อยน่ะ โอ้ยเดี๋ยว
โอ้คันสีหอมมันได้
มันมันมีแต่หอมมันนี่แหม่
โอ้สีหอมสีหอมเอาสีหอมกัน
นี่เอาที่หอมเนาะมาใส่เนาะ
ฮู้จักบ่ผู้ผู้ผู้บ่มักแม่นผู้ใด
สีหอมอยู่น้ำขิง
โอ
ฮู้จักบ่ผู้ใด้บ่มักนำขิง
ไผ
พ่อใหญ่ตายเราบ่มัก
เฮ้ย ข่อยคือมักแย่งแท้พาพี่น้องมาเบิ่งดู
เอ้า ไอ้ความอันใบขิงมันมันใส่ได้เป็นบางอย่างตัวแม่ ซุปน้ำไม่สมซุปหยังไปจั่งซั่นแหม
ข่อยใส่เบิด
เด้
ข่อยมัก
โอ้มีพ่อเราเป็นคนมาขิง
แม่นถ้าบ่ใส่กันกันพ่อตายบ่มักข่อยบ่ใส่ก็ได้
อ๋อ โอ้เฮ้ยคือดีแท้โอ้นี่นี่แนวมักนี่นี่
นี่
หอมป้อมหรือซี่หอมบ้านเฮานี่นะครับ
สีหอม
ยายเราปลูกไว้นี่ครับพี่น้องอยู่
เอาไปใส่ป่นกบ
กระถางเราใส่ปนกบ
ป่นกบป่นเขียด
นี่อันนี้ อันนี้ก็มักคือกันนี่ผักแพรวนี่ผักแพรวนี่แซ่บแซ่บหยังใส่ปนกุ้ง ใส่ปนทั่วๆไปแต่ว่ามันสิเหมาะ
มันหอมอีหลีเด้นี่
แม่นแต่ว่าแต่ว่าสิเหมาะที่สุดก็คือปนปนปนกุ้งผักแพรวบ้านเฮานะครับพี่น้อง ขิงขิงเอาเอากินกับเอา
เห็นบ่
คือกันกับผักแป้นนั่นล่ะ ผักแป้นใส่ใส่แท่นหอมได้บ่ใส่บ่ได้พี่น้องแต่ว่าคันใส่ซุปหน่อไม้ส้มผัดแซ่บได้บาดนี่ซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้
ขอได้เด้อนี่ขอได้เด้อสิไปกินกับผู้ใดบ่มักก็สร้าง
เอออันนี้กิน แม่นกินกับเอา
อืมมันหอมมันหอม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 ผักแพรวใส่ได้บ่
<coughs> อืม ผักแพรวนี่
ใส่ป่นกบได้บ่
<coughs> ใส่บ่ได้ต้องใส่ได้แต่ป่นกุ้งใส่ได้แต่ว่ามันนั่นคือกินกินกินมันบ่คือกันนะแม่กินบ่คือกัน เออนี่แซ่บนี่หอมเปรย์นี่ นี่ครับพี่น้อง อืมโอ้ ต้นดอกไม้อีหยังนี่พี่น้อง อืมนะครับปัญญบุตรเราไปเอิ้นจานบิ๊กอยู่นะครับพี่น้องมากินข้าวนำกันคลิปนี้นะครับ โอ้เต้นพญบุตรตัวนี้โอ้ยเราเก็บผักกาดหินก่อนนี่ผักกาดหินนี่ค่อยกินได้กับได้ทุกอย่างนี่ เก็บผักกาดหิน ผักกาดหินกินกับปนกบ โอ้ นะครับพี่น้องเก็บผักจังหวะก่อน ปนกบเน่ ปนปลานี่นะครับพี่น้องหน้าหนาวเฮานี่แหละ กับปนนะครับ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้โอ้ยดีใจ ยายปวงมากินข้าวด้วยเราเห็นเขียดเราได้เอามา เอ๊ะปนกับอีปูแต่เราบ่ฮู้จักว่าอยู่นี่นะฟาร์มกบ <laughs> แม่ยายปวงบ่ฮู้จักว่าฟาร์มกบ เจ้าของบ่อกบ โอ้โถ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  ผักชีตัวนี้ไหมผักชีหอมป้อมตัวนี้ อืมแต่กี่มองนี่แปลงนี่ยายเคยหว่านไว้ครับพี่น้องสาม อืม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  นะครับพี่น้อง ใจหินหินจักบาทมันกินกับปนกบพี่น้องนะครับ ปนกบปนกบ นะเอาซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับ เอาซ้ำนี่โอ้เอาเอาหย่อนนี่จักบาทก่อน <coughs> ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไม่ใช่พ่อเอิญมาไปยังบุบานนี่ ได้มาแล้วครับพี่น้องครับนี่เอาผมเอาซ้ำนี่ได้ไหม เอาเอาซ้ำนี่เพราะว่ามีมีซ้ำนี่แม่เห็นเห็นเห็นหอมปลอมมาอย่างนั้น
เห็น
เอาคือมายืนจ้องเจาะอยู่นี่
อยากมาสรุปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
เรื่องอะไร
เรื่องคนน้อยที่วิจารณ์กันหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ โอ
อัน้นี้แม่ลำเภาในนามที่ว่าแม่ลำเภาเป็นแม่เนาะ
เออ
จังไดก็ตามสร้างผู้ใดสิว่ามาจังไดก็ตามสร้าง
โอ้
แม่ลำเภาก็ยังฮักคือเก่า
โอ้
ฮักคนน้อยคือเก่า
อืม
แต่ว่าลางเที่ยบ่ได้ดังใจแม่ลำเภาแม่ลำเภาก็เครียดเนาะ
อืม
เออแต่ว่าตอนนี้
แช่แล้วอีลำเอา
เว้าพี่น้อง เว้าพี่น้องเราฟังว่าคนน้อยลงกรุงเทพแล้วพี่น้องแต่เมื่อวานนี้
อ๋อ
ผู้ใดเบิ่งคลิปจารย์ลอยก็สิรู้จักเนาะ
เออๆๆๆ
ว่าคนน้อยลงกรุงเทพแล้วเมื่อวานนี้
อืม
ลงไปพักฟื้นเจ้าของพี่น้องสุขภาพแกบ่ดี
โอ้
สุขภาพบ่ดีปานใด
เออออดๆแอด
ก็เลยออดๆแอดๆเพราะว่าแกสิบ่สมประกอบมาแต่ใด
ๆสมประกอบนี่หมายถึงร่างกาย
คน ร่างกายบ่สมประกอบมาแต่ใด
เออ บ่แม่นสมอง
สมองนี่ก็บ่สมประกอบกันแต่ว่าอั่นคนก็สิเว้าจั่งซั้นสิแม่นแล้วพ่อก็ก็บ่อยากอธิบายบ่อยากหยังหลายเนาะเป็นสิทธิของเรา
<laughs> โอ้เอออาบ่บ่ เออบ่เป็นหยัง
ตอนนี้เลาไปแล้วพี่น้อง
ไปเมื่อวานนี้
เลาไปไปวานนี้ลงกรุงเทพแล้วก็มื้อเช้าโทรมาบอกแล้วล่ะว่า
อืมไป ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วผมฮอดบ้านอยู่ไปอยู่นำแม่เลาแม่เลาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ อ๋อแม่อยู่กรุงเทพที่แรกว่าสิให้ไปอุบล
ไปพักฟื้น ว่าสิไปอุบล
เออ
แต่ว่าเลาบ่ไป
บ่ไป
เลาก็เลยว่าเลาลงไปหาแม่เลาอยู่กรุงเทพตอนตอนตอนนี้มื้อเช้านี้ไปเมื่อวานนี้แต่ตอนนี้โทรมาบอกแล้วว่า
อ๋อ อืม ฮอดกทมแล้ว
ฮอดกรุงเทพเป็นเรียบร้อยแล้วอ่ะเอาเบิดห่วงแล้วพี่น้องเบิดห่วงแล้ว
อืม อ๋อ
ผู้ใดสิถามถึงใหญ่ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งใด
อืม อืม
ใหญ่ก็คือใหญ่พี่น้อง
อืม
ใหญ่ก็คือใหญ่ให
อืม
ญ่แต่ชื่อ
อืม
แต่ว่าตัวเลามันน้อยหัวใจเลามันน้อย
คือคือคือเอาจั่งซี้ซะไป
เอาจั่งซี้
เว้าให้พี่น้องเราเข้าใจว่าคำว่าใหญ่เป็นตาย้านนี่คือขอบคุณบอสโจเป็นผู้ตั้งฉายาให้
จ้า จ้า
ก็คือเล็กเลาเลาชื่อว่าเล็ก
บักเล็ก อ่าบักเล็กเออแม่แม่สิเอิ้นมาแต่ใดบักเล็ก
อืออือเออเล็ก เออบักน้อยๆเออบักน้อยๆแม่นบักคนน้อยเนาะ
บักเล็กบักน้อยบักคนน้อยบักคนน้อยแม่สิเอิ้นมาแต่ใดแต่ว่า
เออ
เอาเลามาอยู่แต่ว่ามันงานหลายเนาะมันบืนบ่ไหวร่างกายเลาบ่ไหว
แม่นอืมละอ๋อๆๆแม่น
เลาก็ขอพัก แต่ว่าห่าลางเทื่อเลาอยากพักเจ้าของแต่ว่าบางเทื่อว่า ก็สิพักก็เสียดายหมู่แต่ว่าก็ก็เลยตอบบ่ทันได้เห็นบ่
เด้อ อ๋อ
ตอบบ่ทันได้ก็มั่งเจ้าของเทิงเครียดให้เจ้าของมั่งเจ้าของมั่งเจ้าของคือ
แล้วแล้วอัน เอ อๆ
ร่างกายเจ้าของมันบ่ไหว
ว่าง่ายว่าเก็บกด
เก็บกดเก็บกดหลายๆอย่างแม่ถามแล้ว
ถาม ถามก็บ่ปากถามก็บ่ปาก
ถามแล้วว่าคักแล้วคักแล้วว่าเป็นอิหยังจั่งซั้นซี้เลาก็เลยว่า
อืม ผมเมื่อย
ที่เก็บกดอยู่เดี๋ยวนี้คือเจ้าของร่างกายเจ้าของบ่ไหวบืนนำหมู่บ่ไหวแต่ว่าพยายามสิบืนแต่ว่าผมเมื่อย
เอ อๆ เออ
แต่ว่าก็เลยเก็บกดเจ้าของเลยเหลียใจเจ้าของเก็บกดเจ้าของก็เลยแม่ก็เลยว่าไปพักผ่อนซะก่อน
อืม ถาม
พักผ่อน
ถามถามเว้าสู่ฟังหน่อยว่าผมขี้คร้านพะนะว่าอาโอเค
ก็เลยว่าผมขี้คร้านอา
เอออา
คือคำตอบของเลาเลาบ่เลาก็บ่มีคำตอบให้เจ้าของคือกัน
เอายอมรับ
ผมขี้คร้าน
เออ
ผมเมื่อย
อืม
เออ
อาๆบ่เป็นหยังดอก
อันคือความหมายเลาบ่สมประกอบล่ะพี่น้องอะ
อืม
ถือว่าทุกคนให้กำลังใจใหญ่คือเก่า
อืม
เลาสิไปขึ้นวงใดหรือว่าจะบ่ขึ้นอันนี้รอติดตามตอนต่อไปพี่น้องความฮักความแพงก็ยังคงให้ใหญ่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้
โอ้ เออเออนะครับคือ
อ คนเราบ่สมประกอบแต่จักหน่อยก็
อืม
ให้กำลังใจกันคือเก่า
อืม
ที่ที่ทุกทุกคนมาคอมเมนต์คือทุกคนอยากให้ใหญ่ได้ดีอะ
โอ้
แต่ว่าก็ความฮักความแพงคือเก่า
นั่นน่ะนั่นคือความรักความแพงแม่นนะครับผมนี่เกินร้อยครับพี่น้อง
พี่น้อง เกินร้อย
ผมบ่
พ่อกับแม่นี่เกินร้อย
แม่นครับ
ที่เว้าที่เครียดอยู่ทุกมื้อนี้ก็คือลูกบ่ได้ดังใจ
แม่นผม
ลูกบ่ได้ดังใจด่าแม่นี่แฮ่งด่าคัก
ด่าตลอดเดะพี่น้อง บักผีเป้าเอ๊ยผมน่ะ
แม่แฮ่งด่าคัก
ผมนี่ด่าตลอด
ด่าคัก
เออ
คือมันฟูมฟักกันมา
เหลือใจ แม่นๆ
ห้าปีหกปีที่อยู่นำกันกับใหญ่มานี่
ครับ
ห้าปีหกปี
แม่นครับฝาก
ถือว่าโดนกว่าหั้น
พ่ออ่าพ่อขุม
ตั้งแต่เริ่มตั้ง
แม่ตีบฝากฝังใส่
จ้ะ
ตีนใส่มือมาให้
ตั้งแต่ใหญ่เริ่มไปอยู่ลุงที่ว่าพี่น้อง นั่นก็คือพ่อกับแม่ก็อยู่นำกันมาตลอด
ความฝากมาตลอด แม่นครับ
อ่ะ
อ่ะบ่เป็นหยังนะครับแม่
ก็จังไดก็ฮักแพงใหญ่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เราเราไปหาแม่เราแล้วเราไปหาแม่เราแล้ว
แม่นเดี๋ยวนี้ฮอดแม่แล้วโทรบอกพ่อกับแม่แล้วล่ะ
ฮอดแม่แล้วว่าบ่เป็นหยังเออโทรมาบอกแต่ว่าฮอดแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่ที่ฮอดคือ นี่เอาถือเอาแม่ไปล้างให้นะเอาไปล้างให้แหน่พาพี่น้องกินข้าวกับป่นกบมื้อนี้แม่ยายปวงสิมากินข้าวนำพ่อใหญ่บูดไป
อ่า สิเฮ็ดให้กินกินข้าว ค่ะ จ้ะ จ้ะ
รถบัสอยู่ทีมงานก็เรื่องกระลาดเฮาอยู่นำกัน
จ้ะ กินข้าวได้ยังแน่มื้อนี้
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า
เดี๋ยวแม่ลำเภาบอกก่อนว่าได้ยังแน่มื้อนี้
ฮะเออว่า
ป่นกบ
มันกบ
ป่นปู
เป็นเปล
หมกเขียด
หมกเขียด
หมกเขียดน้อยแม่ยายปวง
โอ
เราซื้อ้มากับน้องทิมไปไต่มาก็ได้หมกใส่กันแล้ว
ใต้ เอา โอ้
อันอหย่างก็หมูไว้ หมู <laughs> มันก็ยัง
ทีมงานกระเรื่องกระลาดมาแล้วบ้านี้
อ่าถึงว่าไปแล้วเอากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
เพลเพลทีมงานกระเรื่องกระลาดมาฮอดแล้วพี่น้องเบ้ย หนุ่มรอทีมงานกระเรื่องกระลาด <laughs> เอากินเขาลูก นะครับกินเขาน้ำกันนะครับพี่น้องนะครับ กินเขาแล้วเขาก็จะเดินทางไปทำการแสดงให้พี่น้องเขาเบิ่งความหักความแพงพี่น้องนะครับโอ้คุณขาวหน่อยจะได้จอดพักผ่อน นะครับประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับพี่น้องนี่อ่ะของงัวยายของงัวพ่อใหญ่ นะครับแต่ว่ายายว่าให้มาอยู่อัน ให้มานอนพี่ว่าแต่ให้มานอนเฮือนใหญ่ ได้บอกยายกับตาแล้วว่าบ่มาดอก เพราะว่าขันมาปั๊บสวนสิหก สวนสิหก ได้อยู่เฝ้าสวนคือเก่ากับแม่ลำเภานะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเฮากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องนะครับ
อร่อยแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
อาหารการกินเพียบเลย
ไม่ยังอะไรเนี่ย
โอ้ยบนน่ะเบิ่งมันหยัง
ว้าย พี่น้องเอ้ย อันนี้ป่นปูไม่ใช่ปวงป่นกบไม่ใช่เผาลวกผักไม่ใช่เผา อันนี้หมูคุณยายเป็นผู้ช่วยมา
ยังอันใดอันนี้อยู่
อือหือ สุดยอดเลยพี่น้องนะครับอ่ะ
ฝากความด้วยบ้านนี่
ว่า
สิฝากความหาอาจารย์หวังกับแม่ดูก
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกบจงไว้ให้อยู่
โอ้เถาเพชรน้ำเนี่ย
แต่แม่แม่เพี้ยนเด้อว่าสิมามื้อนี้ล่ะ
โอ้
พ่อหวังกับว่าสิมามื้อนี้แม่แม่เพี้ยนกับว่าสิมามื้อนี้ถ่า
พี่
ถ่าอยู่เด้อ
โอ้ถ่ายอยู่
ถ่าอยู่ถ่าอยู่
โอ้
มามามาไม่กินของกันตอนนี้
ได้เลยนะครับพี่น้องเฮาบ้า
มาความอบอุ่นความอบอุ่นมาเหมือนเดิมแล้ว
เอา
ไปอีตูตัว
ได้เอามา
ความอบอุ่นมาคือเก่า
อืมกินข้าว
อันอันนี้ว่าทันล่าง
โอ
เอาจังแล้วเด้อบัด้นี้
ยอันนี้ซื้อมามีพวงซื้อมาตัวนี้
อืมทั้งผักกะแยง
อันนี้ผม
ว้า
ป้า
ผักกะแยง
แล้วคือหัวใจว่าข่อยมาพักกันเนี่ยไม่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอ้ยขวากบใส่บวกบวกพวกนี้เนาะ
แม่น
ผู้แรงไหนวะที่
ใส่บวกบวกใส่ผักกะแยง
หูเองได้ว่าพ่อยี่บวชกับพ่อยี่ตายมากอันพักกันเนี่ย
โอ้ยมันจังว่า แล้วตอนนี้มีซอแซ่แล้วเด้อ
ว่า
ซอแซ่ว่าสิได้เป็นดองกันก็พยบุตรแล้วตอนนี้
โอ้ อ้า
เออ
สุดยอดเลยเอ้า
จ้า
ขออนุญาตบากข้ามพี่น้องเข้ากินข้าวนะครับพี่น้อง
กินข้าวนำกัน
ข้าวครับ
แม่นะครับกินข้าวนำกัน กินข้าวเว้าถึงคนน้อยนะครับเอ้า
จ้ะเอากินข้าวเว้าถึงคนหน่อย
แม่นขอบคุณความหักความแพงพี่น้องเฮา
ค่ะ คนหน่อย ค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดคลิปซ้ำนี่
จ้ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ค่ะ
นะครับสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้หูสู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ